สวัสดีนะ มีใครจำฉันได้ไหม ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตอนนี้น่ะมีลูกแล้วจ้าแม่หนูชื่อว่าเฟนะน่ารักจังเลยนะลูก หนูยังพูดไม่ได้นะ เอ๊ะวันนี้เป็นคืนล้างบาปซะด้วยสิ ว่าไปมันน่ากลัวยังไงนะคืนนี้น่ะ เอ๊ะดูเหมือนว่ายายของน้องเฟย์มาแล้วอุ้ยหลานของยายมานี่มาหลานสาวคนเดียวของฉัน และตอนนี้แม่ของแกต้องไปทำงานหาเงินได้แล้ว อย่าลืมตามหาพ่อของเด็กคนนี้ล่ะเข้าใจไหมไงซะก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันไม่ใช่ว่าทิ้งกันแบบนี้นะ เข้าใจแล้วค่ะแม่ เขาไม่ได้ทิ้งหนูหรอกหนูน่ะทิ้งเขาแต่ว่าคืนนี้คืนล้างบาปนะ ต้องกลับบ้านเร็วๆล่ะเข้าใจไหมแม่กลัวหรือไงเนี่ย ไม่เอานะเดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะบ๊ายบายนี่แหละนะคือผลของการท้องในวัยเรียนขอดหลานมาให้ฉันเลี้ยงนี่นะเฮ้อเอาเป็นว่าลูกสาวของฉันก็โตพอที่จะทำงานได้แล้วแหละ และเธอก็ได้ทำงานที่ธนาคารค่ะด้วยของคุณลูกค้ามีเงินในบัญชีสามแสนค่ะ ฉันฝากไปห้าแสนนะคะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยคุณขี้โกงหรือเปล่าฮะว่าคืนนี้คืนล้างบาปคุณก็เลยโกงนี่มันเกี่ยวอะไรกันคะโอ้ยทำไมฉันต้องเจอลูกค้าแบบนี้ด้วย คือคุณลูกค้าน่ะฝากไว้แค่สามแสนจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปถามสามีก่อน คิดถึงลูกจังเลย เจอลูกค้าแต่ละคนศุกร์สิบสามงั้นเหรอ ฉันจะต้องรีบกลับบ้านไปดูลูกแล้วแหละ หนูน้อยง่วงนอนใช่ไหมมานี่มาน้องเฟมานอนมาหลานของฉันนี่พูดง่ายจริง ๆ เลยนะ พอหลับแล้วยายก็จะไปซักผ้าให้แล้วกันนะ ฉันมีหน้าที่แค่นี้เอาละต้องซักผ้าให้สะอาด วันนี้วันศุกร์สิบสามควรซักผ้าหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่านะเขาไม่ให้นอนตอนโพเพแล้วกัน โอ้แต่ว่านะฉันง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย งั้นก็นอนข้างหลานไปเลยแล้วกันนะ และแล้วคุณยายและหลานก็ได้หลับไป แต่ดูเหมือนว่าเด็กน้อยก็ได้ตื่นขึ้นมาตอนโพเพ และเธอนั้นใช้เวลานี้เดินออกไปข้างนอกบ้าน คุณยายนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าหลานได้หายออกไปจากบ้านและแน่นอนคืนล้างบาปนี้เป็นคืนที่ปล่อยผี ผู้ปกครองจะต้องดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นถูกเด็กที่กลายเป็นผีเหมือนกันนั้นดึงลากลงไปในน้ำอยากกลับบ้านแล้วอะใจคอไม่ดีเลยคิดถึงลูกแล้ว ไหนจะต้องตามหาพ่อของลูกอีกตั้งแต่จบมาฉันยังไม่เจอเขาเลยอะฉันเน่ะนะท้องในวัยเรียนไงล่ะ
เอ๊ะ ฉันทำไมคุ้นจังเลยอะ
ฉันก็คุ้นเหมือนกัน อย่าบอกนะกีตาร์
จะ ตุ๊กตา ตั้งแต่เรียนจบมาฉันยังไม่เจอเธอเลยนะ
เอ๊ะ
ฉันตามหาเธอแทบแย่เลยอะลูกของฉันล่ะ ลูกฉันเดี๋ยว
ท้ายแล้วพวกเราก็ได้เจอกัน
ในที่สุดฉันก็ได้เจอแล้ว ลูกของฉันอยู่ไหน
นายหายไปไหนมาเนี่ย นายปล่อยให้ฉันเลี้ยงลูกคนเดียวนะลูกงั้นเหรอ นึกว่านายจะไม่นึกถึงซะแล้ว โชคดีจังเลยนะ ที่เขายังนึกถึงลูกอยู่ ก็เลยตัดสินใจจะพาเขากลับบ้านไปดูลูก
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ สามปีมานี้เราไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่เรียนจบเพราะว่าแม่ฉันน่ะอยากจะให้ตั้งใจเรียนให้กลายเป็นทนายนะสิแล้วเธอเรียนจบด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะเรามาเป็นพ่อกับแม่ของลูกให้ดีกว่านะพาฉันไปเจอลูกที
และฉันเองก็ต้องยอมแพ้เขาเพราะว่าอยากจะให้เจอลูกนี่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 คืนนี้คืนล้างบาปนะบอกว่ามันเป็นคืนปล่อยผีด้วยแหละใครอยากจะฆ่าใครอยากจะทำอะไรก็ได้นะน่าสนุกไหมลูกพี่จริงเหรอจริงนะสิแต่ว่าเขาบอกว่าระวังเด็กๆไว้ให้ดีล่ะคืนนี้นะพวกเขาหมายความว่ายังไงนะ
นี่ ล่ะ ก็ในคืนนี้นะสิ
เด็กน่ะมีโอกาสตายสูงยังไงล่ะเพราะพวกผีเร่ร่อนน่ะมันต้องการ
จริงเหรอลูกพี่
จะรีบกลับบ้านไปดูลูกเมียก่อนนะเฮ้ยน่ากลัว
ปะปะปะ
อะไรกันเนี่ยพวกเขาพูดจริงงั้นเหรอ
เธอเนี่ยก็ยังหัวอ่อนอยู่เลยนะ
หยุดหัวเราะเลยนะรีบกลับบ้านกันเถอะ
ก็ได้เดี๋ยวฉันจะซื้อของไปฝากลูกด้วยดีใจจัง
นี่แม่หนูเธอมีลูกเป็นเด็กเป็นเล็กไหมฉันน่ะมองเห็นอนาคตนะต้องระวังเด็กเล็กให้ดีๆเกี่ยวกับน้ำด้วยคืนนี้น่ะเป็นคืนผีดุมากๆเลยแหละระวังล่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะหนูมีแม่ดูแลหลานอยู่นะเอ๊ะแต่ระวังแม่ของหมอนี่แล้วกันนะท่าทางจะมาไม่ดีให้ระวังตัวกันด้วยล่ะการเจอกันกับลูกของนายครั้งนี้นะนำอันตรายมาให้หมอหยุดก่อนนะคะนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณไม่มีอะไรจะพูดแล้วคุณก็ไปเถอะค่ะคุณแม่หมอ
อะไรกันเนี่ยผู้หญิงคนนี้พูดถึงแม่ผมด้วยอะผมอยากจะเจอลูกเต็มทีแล้วนะพาผมกลับบ้านคุณไปเจอลูกเถอะนะผมอยากจะเลี้ยงลูก
ในตอนนี้ฉันยังไม่ตัดสินใจที่จะเป็นแฟนกับเขาฉันให้เป็นแค่สถานะพ่อกับลูกและแล้วในวันนี้มันแย่ที่สุดเมื่อแม่ของฉันน่ะทำลูกของฉันหายไปเออโอ้ยหลานเฟหลานเฟหายไปไหนเฟหลานเฟออกมาหายายเดี๋ยวนี้เลยนะไม่จริงนะตายแล้วหลานฉันหายไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะเอาล่ะถึงบ้านฉันแล้วเดี๋ยวก็ไปเจอลูกฉันได้เลย
ผมดีใจจังลูกผมด้วยสิ
นี่คุณดีใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยไม่เอานะไปหาลูกกันดีกว่า
และในตอนนั้นเองฉันคิดว่าฉันจะได้เจอลูกแล้ว
เออหลานฉันเลยแม่นี่พ่อของลูกไงหนูพามาแล้วฉันขอโทษนะหลานเฟหายไป
เอ๊ะแล้วลูกของผมหายไปไหนอะ
ฉันไม่รู้ฉันนอนหลับกับหลานอยู่ดีๆพอตื่นมาก็ไม่เจออีกแล้วอะมันเป็นไปไม่ได้ทำไมแม่เป็นคนแบบนี้เนี่ยสุดท้ายฉันมาเจอลูกที่ตกน้ำเฮ้ยรีบไปช่วยลูกเร็วๆสิ
ลูกผมเหรอเนี่ยลูกลูก
แม่นะแม่ทำไมปล่อยให้ลูกของหนูตกน้ำแค่ให้เลี้ยงลูกทำไมถึงทำไม่ได้ฮะ
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ
ตอนนั้นฉันโมโหมากฉันก็เลยด่าแม่ไปที่ทำลูกตกน้ำ
เออนี่ลูกของผมเหรอ
เราออกจากบ้านนี้ไปดีกว่านะ
ผมจะพาลูกไปรักษากับแม่ของผม
ท้ายฉันก็ปล่อยให้แม่ของฉันอยู่ที่บ้านที่นี่คนเดียวเพราะฉันจะย้ายไปอยู่บ้านแฟนก็พาลูกไปเจอกับแม่ของเขานั่นก็คือคุณย่านั่นเอง
และ คือว่าเรื่องนั้นน่ะคุณแม่ของเธอน่ะจะยอมรับฉันได้เหรอนี่หลานเลยนะทำไมจะยอมรับไม่ได้ล่ะแม่ของผมอ่ะเป็นถึงคุณหมอผมจะต้องมารักษากับคุณแม่สิแม่ครับนี่คือลูกแล้วก็ภรรยาของผมที่เคยคบกันตั้งแต่สมัยเรียน พวกผมขอร้องละครับรักษาลูกผมหน่อยจมน้ำมางั้นเหรอ
รู้ได้ยังไงอะเอาเป็นว่านะฉันให้อภัยพวกแกก็ได้ฉันก็อยากจะมีหลานเอาหลานมาให้ฉันมาเดี๋ยวฉันจะรักษาเองนะโอ้ต้องดูแลอย่างดีเลยนี่แน่ดูเหมือนว่าหลานต้องอยู่กับฉันไปก่อนแล้วกันนะฉันจะรักษาให้อย่างดีเลยไม่ต้องเป็นห่วง
แม่ครับขอบคุณนะครับแม่ใจดีที่สุดเลย
ส่วนเธอเองก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ได้นะเป็นว่าฉันเอาหลานไปรักษาก่อนเออนี่นายคือว่าฉันจะอยู่บ้านนายไปก่อนแล้วกันนะรู้สึกโอเคอะ
ใช่สิอยู่ที่นี่แหละแม่ของผมใจดีจะตายว่าไหม
แล้วฉันกับพ่อของลูกก็ได้ตกลงที่จะอยู่ที่นี่ด้วยกันกว่าคุณแม่ของเขาจะรักษาลูกของฉันดีขึ้น
แม่ทำผิดไปแล้วแม่ขอโทษนะหลานของฉัน
อันนี้จะเป็นยังไงรู้สึกผิดจังเลยนะ
โอ้ยนี่มันเข้าทางฉันเลยนะพอดีฉันเป็นหมอเด็กอะนะแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าฉันทำอะไรไว้บ้างที่หน้าของฉันยังเด็กยังดูสวยงามเปล่งปลั่งตึงตังอยู่แล้วล่ะก็นี่ก็เป็นเพราะว่าฉันน่ะกินลำไส้ของเด็กยังไงล่ะยิ่งเด็กอ่อนๆนะยิ่งเป็นหลานในไส้แล้วล่ะก็ยิ่งอร่อยอุ้ยแล้วฉันก็มีชมรมกินลำไส้เด็กๆด้วยนะคืนนี้มันเป็นคืนล้างบาปเพราะฉะนั้นฉันจะทำยังไงก็ได้
และในระหว่างที่รักษาลูกของฉันอยู่เหมือนว่าคืนนี้ฉันก็ฝันว่ามีเด็กมาเกาะฉันเฮ้ยหนูเป็นใครเนี่ย
นี่เป็นอะไรเนี่ย
เอ๊ะช่วยฉันด้วยมีผีมาเกาะฉันเร็วๆ
ใจเย็นๆสิไม่เห็นมีอะไรเลยอะคุณนี่ฝันไม่ดีไปอีกแล้วนะ
ฉันฝันไปงั้นเหรอแต่เมื่อกี้ฉันรู้สึกได้จริงๆนะบ้านนายนี่มันแปลกๆจังเลยอะอยากเจอลูกจังเลยคุณแม่นายจะให้เจอหรือยังนะ
โทษทีนะแม่ครับลูกของผมเป็นไงบ้างอะให้ผมเจอลูกได้หรือยังครับผมเป็นห่วงไม่ไหวแล้วอะ
เย็นๆสิแม่น่ะรักษาได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังเจอไม่ได้นะจ๊ะ
ครับผมขอเข้าไปดูลูกหน่อยนะแม่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพวกแกเข้าไปนะมันจะเป็นการรบกวนหลานของฉันนะสิพวกแกไปทำงานก่อนเถอะได้คือแม่ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้าไม่ต้องร้องไห้นะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ของนายนี่ดีที่สุดเลยนะแม่ของฉันไม่ได้เรื่องเลยอะ
ฉันน่ะเกลียดแม่ของตัวเองเกลียดมากๆ
เอ๊ะลูกแม่
คุณไม่ต้องเรียกฉันว่าลูกเลยนะฉันไม่อยากคุยกับโคโถแค่ฉันทำหลานตายเนี่ยนะทำไมแกใจร้ายกับฉันจังเลยอะ
พาเด็กไปชมรมกินลำไส้ดีกว่าเอ๊ะหน้าเหมือนหลานฉันเลยอะเน่เน่เน่อ๋อนี่คุณก็เป็นคุณแม่ของสามีลูกสาวฉันสินะจะเอาหลานสาวฉันไปไหนนะฮะ
โทษทีนะคะลูกสาวของคุณแล้วก็ลูกชายของฉันเนี่ย
ได้มอบหลานให้กับฉันแล้วฉันจะทำยังไงก็ได้คุณน่ะมันเป็นตัวซวยยังไงล่ะลูกคุณถึงได้เกลียดเป็นใครกันทำไมถึงมาว่าฉันแบบนี้แล้วฉันจะไม่ยอมนะเอ๊ะใหญ่นั่นทำไมหน้าตาเปล่งปลั่งสวยจังเลยอะทั้งทั้งที่อายุก็ใกล้เคียงกับฉันไม่ได้การละฉันต้องเรียบตามไปแล้วแหละเรื่องนี้มันต้องมีที่มาที่ไปแน่ๆเลยอะ
และในที่สุดเธอก็ได้ตามหลานของเธอไปเพื่ออยากจะรู้ความจริงว่าแม่ของสามีลูกสาวของเธอนั้นกำลังจะทำอะไรและในที่สุดเธอก็ได้พบความจริงว้ายตายแล้วเมื่อไหร่ยายน่าจะมานะฉันอยากจะกินลำไส้อ่อนๆแล้วว่า
นุ่นนุ่นนุ่นมาแล้วนั่นนั่นไง
ตายแล้วมาแล้วเหรอจ้าวันนี้ได้เด็กมาหรือเปล่าไหนขอดูสิ
นี่นะเด็กใกล้ตายแล้วฉันคิดว่านะถ้าพวกเราได้กินแล้วหน้าพวกเราต้องสดใสวัยยี่สิบห้าอีกครั้งแน่ๆ
ว้ายเธอนี่มันเลิศตัวแม่จริงๆนี่ฉันก็อยากจะกินบ้างให้ฉันกินเถอะนะ
เอ๊ะชมรมกินไส้เด็กงั้นเหรอน่าล่ะทำไมมันถึงหน้าเปล่งปลั่งหน้าสดใสจังเลยไม่ได้การละฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับลูกของฉันแล้ว หลานสาวของฉันนี่นี่คุณจะเข้าไปในธนาคารไม่ได้นะไม่ได้รับอนุญาตอะไรกันน่ะป้าคนนั้นมาทำไมอะโวยวายอะไรเสียงดังจังแม่ของฉันมาหรือเปล่านะทำไมเสียงดังจังแค่มาหาลูกนะไปเลยป้าไปไหนก็ไปไปเออนี่แม่ของฉันเองค่ะฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันจะพาแม่ออกไปข้างนอกเองค่ะฟังแม่นะลูกนะอะไรของแม่เนี่ยลูกแกน่ะตกอยู่ในอันตรายแล้วแหละแม่สามีของเธอน่ะจับเด็กไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วฉันก็ได้ยินนะมันมีชมรมอะไรก็ไม่รู้กินไส้เด็กอุ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะนี่แม่อย่ามาปักปั๊มเขานะกลับไปไหนก็ไปเลยไป
ในตอนนั้นเองฉันโมโหให้แม่มากๆดูเหมือนว่าแม่เนี่ยจะทำตัวเลอะเทอะไปใหญ่ละพูดใส่ร้ายเขาแบบนั้นได้ยังไง
นี่กลับบ้านกันดีกว่านะ
ในตอนนั้นเองที่พ่อของลูกก็ได้มาฉันเองก็เริ่มรู้สึกตกใจในสิ่งที่แม่มาบอกแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้เริ่มเชื่อถืออะไรพวกเรากลับบ้านกันดีกว่านะในระหว่างทางที่พวกเรากลับบ้านเราก็ได้เจอยายแก่คนนั้นอีกครั้ง
นี่ป้าเอาอีกแล้วเหรอฉันเตือนเธออีกรอบนะระวังแม่หมอนั่นและตอนนี้เธอก็มีเด็กเกาะอยู่ด้วยล่ะไม่เชื่อก็ลองไปดูที่บ้านแล้วกันนะ
อย่าไปเชื่อเธอเลยนะรีบกลับบ้านดีกว่า
ในวันนั้นเองฉันก็เริ่มคิดได้แล้วว่าทั้งแม่หมอและแม่ของฉันเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลยบอกกับพ่อของลูกว่าจะเอาอาหารไปให้แม่ในห้องรู้สึกเหมือนมีอะไรตามก็ไม่รู้พอฉันเข้ามาในห้องของแม่สามีอุ๊ยทำไมมันคาวเลือดแบบนี้ล่ะ กลิ่นเหมือนเด็กเลยอะโอ้โหเลือดเต็มไปหมดเลยอย่าบอกนะว่าสิ่งที่แม่ฉันบอกมันคือเรื่องจริงนะฉันรีบไปหาคุณแม่ของฉันแม่นี่แม่พูดจริงใช่ไหมเรื่องนั้นน่ะแกยอมเชื่อฉันแล้วเหรอแกรีบไปหาลูกแกเถอะมันมีจริงๆนะชมรมกินไส้คนนะไปเถอะแม่
ละคืนล้างบาปมาถึงแล้วในคืนนี้เราอยากจะทำอะไรก็ได้เราจะไม่ผิดทั้งนั้นในทุกๆคืนล้างบาปเราก็จะกินไส้เด็กอ่อนๆเพื่อความสวยงามเปล่งปลั่งบนใบหน้านั่นไงล่ะแจ้งตำรวจแล้วใช่ไหมหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะยายแม่สามีตัวร้ายเอาลูกฉันคืนมาตอนนี้น่ะฉันแจ้งตำรวจไปหมดแล้วแกไม่มีทางรอดแน่
น้อยแก
กล้าทำร้ายหลานในไส้ของตัวเองได้ยังไงทุเรศชะมัดสุดท้ายเธอเองก็โดนตำรวจจับเข้าคุกแถมเธอเนี่ยก็ยังปฏิเสธอีกว่าเธอไม่ได้ทำหน่อยฉันไม่ได้ทำสักหน่อยนะ
หลักฐานเต็มชัดๆเลยครับเด็กหายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งสิบคนแน่
เปล่านะฉันไม่ได้ทำนะฉันเปล่านะ
เฮ้ยลูกสาวของฉันหลับแล้วแม่คะแม่หนูเนี่ยทำผิดกับแม่ตั้งหลายรอบหนูขอโทษนะไม่ว่าหนูจะผิดกี่ครั้งแม่ก็ให้อภัยหนูขอโทษนะแม่
เออเป็นแม่คนก็เป็นแบบนี้แหละลูกเอ้ยไม่ว่าลูกจะทำอะไรผิดแค่ไหนแม่ก็ไม่มีสิทธิ์โกรธเลยเพราะลูกน่ะก็คือลูกแก้วตาดวงใจของแม่
และตอนนั้นเองพ่อของลูกก็อยากจะเจอลูกอีกครั้ง
ฉันคงไม่เปิดโอกาสให้หรอกนะเพราะแม่ของนายน่ะมันชั่ว
ฉันขอโทษแทนแม่ด้วยนะร้องล่ะ
ไปซะเถอะอย่ามาเจอหลานฉันอีกเลยนะจะเป็นครั้งสุดท้ายที่นายจะได้เจอหลานไป
ก็ได้ ผมขอโทษนะ
แต่นี้เขาคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแล้วแหละ ฉันกับแม่กับหลานก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถึงแม้จะไม่มีเขาแล้วก็ตามหลานของแม่น่ารักจังเลยน้องเฟย์ดีใจจังเลยที่วันนี้ฉันเลือกคุณแม่ของฉัน ฉันอยากจะขอโทษท่าน เรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เนาะ แล้วตอนนั้นเอง
ขอโทษนะครับ ผมขอนั่งด้วยได้ปะแต่ว่าที่นั่งนี่มันเป็นของผมนี่นะ
อะไรกันหมอนี่
ป้าป๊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 า
เอ๊ะ อยู่ดีๆลูกของฉันก็เรียกป๊าป๊างั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเขาคือ
เนื้อขี้ โอ้
ละครก็ได้จบลงไปแล้วเนอะเจ้าชาเขียว ยังไงบ้างคะน้องๆ ฝากกดไลค์กดถูกใจให้พี่ไอด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆที่ยังรับชมอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าละครพี่ไอจะไม่สนุกหรือว่าสนุกก็ตามเนี่ยพี่ไอดีใจมากเลยที่น้องๆยังรับชมแล้วก็ติดตามอยู่ วันนี้พี่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
Candy Pinky.